สวัสดีครับ พวกเรายังอยู่ที่เกาะสมุยนะครับ วันนี้พวกเราจะพามาเที่ยวศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอูที่เกาะสมุยกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนที่จะถึงศาลเจ้าพ่อกวนอูกันดีกว่า เราจะเริ่มจากจุดสีเขียว วิ่งตามเส้นทางไปถึงศาลเจ้าพ่อกวนอูเลยนะครับ ไปเลย let's go เรามาถึงแล้วศาลเจ้าพ่อกวนอู ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับต้นๆของที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องดีเทลพาไปชมบรรยากาศข้างบนกันดีกว่า ไป ไปเลย ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่เกาะสมุยที่นี่ มีมานานมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วนะ โดยมีการบูรณะมาเรื่อยๆ จนสวยงามอย่างที่เห็นเหมือนทุกวันนี้นะครับ เอ๊ะลักษณะการออกแบบภายในเหมือนอยู่ในไชน่าทาวน์เลยครับเนี่ย อย่างที่ว่าล่ะครับศาลเจ้านี้เกิดจากคนจีนไหหลำที่อพยพมาอยู่บนเกาะนี้นะครับ น้องดีเทลก็มีเชื้อสายจีนเกือบครึ่งเลยนะครับ รูปปั้นเทพเจ้ากวนอูที่เกาะสมุยเนี่ยสูงประมาณ สิบหก เมตรเลยนะครับ ว่าแต่แม่กับน้องดีเทลไปไหนเนี่ยรอพ่อด้วย อ่าหนีมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไม่ถ่ายท่าอะไรลูก
เดี๋ยวถ่ายให้ป้ากับแม่
ขึ้นมาบนนี้ให้แต่งกายสุภาพนะครับ
นี่ถ่ายกับเทพเจ้า
ถ่ายตรงนี้ก่อนมา
ให้ให้ให้ป้า แบบ
อืมพร้อมยัง one two three แชะ
เดี๋ยวเรามากราบไหว้และพาชมบรรยากาศในศาลเจ้าข้างบนนี้ดีกว่า โดยท่านได้รับการบูชาในฐานะของเทพเจ้าของความซื่อสัตย์ยุติธรรม มนุษยธรรม และความกล้าหาญนั่นเองนะครับ โดยเชื่อว่าถ้าใครบูชาเทพเจ้ากวนอูจะนำพาโชคลาภและความร่ำรวยให้นะครับ นั้นเดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศรอบๆของศาลเจ้าพ่อกวนอูที่นี่ดีกว่า ดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ ไปเลย อ่า แม่ดีเทลหายไปไหนอีกแล้ว อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ฮ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง แอบมาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้นี่ เอ๊ะ มุมตรงนี้สามารถมองวิวได้ทั่วเลยนะครับ ยังเห็นเทพเจ้ากวนอูด้วย แถมยังมองมุมรอบๆได้อีก สุดยอดไปเลยครับ ว่าแต่อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ
Come on.
ไป เราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ลงดีๆอย่าหลกอย่าล้ม มันชันลูก
เราพาทุกๆคนมาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับต้นๆ ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่เกาะสมุย แถมได้สักการะกราบไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ